ทีนี้คำถามคือเดี๋ยวนี้มันมีมูลนิธิองค์กรทำความดีของพี่บุ๋มมูลนิธิกันจอมพลัง เรื่องของเรื่องมันแตกดังเพราะว่ากรณีที่ไอซ์รัชนกจากพรรคประชาชนไปออกรายการคุณสรยุทธ์
อืม
แล้วก็พูดถึงเรื่องกรณีการทำหน้าที่คือพูดหลายเรื่องแหละแล้วก็พูดถึงเรื่องการทำหน้าที่ของคุณกันจอมพลัง
กันอืม
โดยคุณไอซ์เนี่ยบอกว่าคุณกันกับคุณธรรมนัสเนี่ย เขาน่าจะสนิทกันนะ
อืม
มีภาพถ่ายงานแต่งเอ่ยงาน วัดงานพระอันโกนกฐินสามัคคีอะไรต่างๆนานาเอ่ยและธรรมนัสก็จะมีกับเรื่องเบนจามิน การธรรมนัสเบนจามินเขาก็จะโยงอย่างนี้ ที่ทางคุณสรยุทธ์เนี่ยก็ไปโฟนอินคุณกัน ทางคุณไอซ์ก็บอกว่าแม้ เสียดายจังเลยไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆแบบที่คุณกันมักจะมาออกตัวเป็นๆในรายการอื่นๆโฟนอินก็ได้ ในโฟนอินก็มีการต่อปากต่อคำกัน
อืม
คุณ คุณกันก็บอกว่าถ้าใครถ่ายรูปกับใครเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นเนี่ยจะต้องสนิทสนมคนคนนั้นด้วยถ้าดังนั้นนะคุณไอซ์เนี่ย ถ่ายรูปกับผู้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ล้มเจ้ากันไปด้วยสิหรือแม้แต่คุณไอซ์เองก็ยังมีคดี
อืม
คุณไอซ์บอกใครเขียนบทให้คุณเหรอบอกไม่ต้องมีใครเขียนบทหรอกเพราะมันคือความจริงใช่ไหมก็ต่อปากต่อคำกันในระหว่างนั้นก็เป็นเหมือนแบบคุณสรยุทธ์ก็เป็นเหมือนกรรมการห้ามมวยตรงกลางตรงนี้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  เรื่องมันไม่จบ เขาก็มีสำนักข่าวอิสระก็ไปดูมูลนิธิกันจอมพลังซึ่งการจดมูลนิธิเนี่ยมันต้องจดในมหาดไทยถูกไหม
อืม ถูกครับ
อ่าแล้วมันใช้เอกสารเยอะมากนะ ก็ไปก็ไปดูในมูลนิธิก็พบว่าไอ้ข้อสามสิบเก้าเนี่ยเมื่อกี้ใช่ไหมสามแปด สามเก้าเนี่ยสามสิบ สามสิบเก้า ข้อนี้มันบอกว่าถ้ามูลนิธิได้เป็นอะไรขึ้นมาทรัพย์สินทั้งหมดทรัพย์สมบัติทั้งหมดในมูลนิธิเนี่ย ก็จะต้องตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่า ว่าอ้าว ถ้าเรารู้อย่างนี้หลายคนบอกถ้าเรารู้เสียอย่างนี้
นั้นอาจจะไม่ทำบุญกันด้วย
ณวัฒน์
อ่า
ณวัฒน์ก็มาเลยนะแกก็มาทุกเรื่องแหละ
อืม
เนาะณวัฒน์ก็บอกว่าถ้าฉันรู้อย่างนี้ฉันก็ไม่ทำบุญกับเธอด้วย
อืม
เออหลายคนก็พูดว่าถ้าฉันรู้อย่างนี้ใช่ไหมคะ เออ อ่ะขึ้นบัญชีมูลนิธิเจ้าฟ้าหน่อยนะจดไม่ทันพี่จุตินันท์ไม่ต้องจดสิพี่เอาโทรศัพท์มาถ่ายสิ คุณเกษราบอกมูลนิธิไทยมีเยอะมากจ้องแต่กันคนเดียว ช่องสามไปถามพี่แอมกับมติชนด้วยหรือเปล่าเรื่องประมูลโครงการรัฐเนี่ย ได้เยอะกว่าพี่กันนะ เอ่อสอดอสี่สิบสามถึงไหนแล้วล่ะไอซ์เอาทีละเรื่องกันนะอ๋อ ทีนี้วันนี้พี่หนุ่มก็เลยบอกว่าขอให้พี่กันเนี่ยออกมาช่วย
อ่า
ช่วยแบบสร้างความโปร่งใสกับตัวเองนะแล้วไม่ต้องมา จากกรณีนายนเรศนาหนอมตูมทนายความสิทธิมนุษยชนเผยแพร่เอกสารข้อบังคับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ บอกว่าตามข้อบังคับของมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ข้อสามสิบเก้ากำหนดว่าถ้ามูลนิธิต้องเลิกล้มไปทรัพย์สินทั้งหมดของมูลนิธิที่เหลือให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านั้นวันนี้มงคลกิจอันนี้ก็เหมือนกันใครมีเรื่องอะไรต้องมีมงคลกิจมาแจมมงคลกิจสุขสินธารานนท์ ก็บอกว่าเนี่ยตั้งใจสนับสนุนโอนให้กับกันจอมพลัง ตัวจริงให้ไปซื้อรถตู้คอนเทนเนอร์กั้นชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อแปดตุลาจำนวน ห้าพัน บาทจำได้ไหมที่เขาขนคอนเทนเนอร์ไปเนี่ย มงคลกิจบอกก็เข้าใจว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยคุณกันเป็นประธานมูลนิธิจึงโอนไปถ้าเป็นของคนอื่นผมไม่รู้จักไม่เชื่อถือถ้ารู้จะไม่โอนไปตอนนี้ก็เริ่มมีอย่างนี้มากขึ้นนะคะเริ่มมีอย่างนี้มากมากขึ้น ทนายนี่นี่นี่ทางนี้มาแล้วนายเนี่ยล่าสุดทนายนรเศรษฐ์ก็เปิดเผยข้อกฎหมายมูลนิธิ บอกว่าการเปลี่ยนแปลงผู้รับทรัพย์สินเป็นอำนาจของที่ประชุมคณะกรรมการอย่างแท้จริงฉะนั้นกันจอมพลังซึ่งมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษามูลนิธิไม่มีอำนาจแก้ไขเองได้แนะว่าหากเชื่อมั่นว่าให้ทรัพย์สินเมื่อเลิกแล้วเนี่ยให้ตกเป็นของมูลนิธิธรรมนัสเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ต้องลังเลเปลี่ยนแปลงข้อบังคับ นะโดยระบุว่าการเปลี่ยนแปลงผู้รับทรัพย์สินจากมูลนิธิกันจอมพลังมาเป็นมูลนิธิธรรมนัส หรือเป็นมูลนิธิอื่นถือเป็นการแก้ไขข้อบังคับของมูลนิธิตามข้อสามสิบแปดซึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าอำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับเป็นอำนาจของที่ประชุมคณะกรรมการเท่านั้น ซึ่งในที่ประชุมคณะกรรมการนั้นเนี่ยการประชุมต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่าสามในสี่ของจำนวนกรรมการทั้งหมด มติอนุมัติให้แก้ไขต้องได้รับคะแนนเสียงไม่น้อยกว่าสองในสามของกรรมการที่เข้าร่วมประชุม อำนาจนี้จึงเป็นของที่ประชุมกรรมการอย่างแท้จริงที่ปรึกษาการไม่มีอำนาจแก้ไขเองได้ แม้ว่าผมไม่เคยรู้จักคุณกันจอมพลังเป็นการส่วนตัวและชื่นชมในหลายบทบาทที่เขาได้ช่วยผู้เสียหายเหยื่อในคดีอาญาให้ได้รับความเป็นธรรมสิ่งที่เขียนมาทั้งหมดคือการพูดตามหลักการและข้อกฎหมายที่ระบุในข้อบังคับของมูลนิธิคุณกันเอง ทนายเนี่ยก็บอกว่าถ้าผมเป็นคุณกันเชื่อมั่นในสุจริตใจว่าการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิโดยกำหนดให้ทรัพย์สินเมื่อเลิกเนี่ยตกเป็นของคุณธรรมนัสเนี่ยมูลนิธิคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักเจตนาหลักการที่ยึดถือเราก็ไม่ลังเลหรือพยายามจะเปลี่ยนแปลงข้อบังคับ ถ้าเราเชื่อว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเราก็เดินหน้าต่อไปไม่หวาดหวั่นอันนี้ก็ว่ากันไปอะนะ เอ่อคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมฮะคุณหมอวรงค์
หมอวรงค์บอกว่าตามที่พวกเราได้จัดตั้งมูลนิธิไทยภักดีเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งได้รับการจัดตั้งอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยนะครับ
เออเออ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ขอนำระเบียบมูลนิธิหมวด หมวดที่สิบเอ็ดเรื่องการเลิกมูลนิธิของมูลนิธิไทยภักดีกำหนดเอาไว้ว่าในข้อสี่สิบเอ็ดเนี่ย ถ้ามูลนิธิต้องเลิกล้มไปโดยมติคณะกรรมการหรือโดยเหตุผลใดก็ตาม ทรัพย์สินของมูลนิธิที่เหลืออยู่ให้ตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงเรียนมาเพื่อทราบครับอ่า อ่าไหนก็แนบแนบไอ้ระเบียบข้อบังคับอะไรมาด้วยเรียบร้อยอ่า
อืมอืม จ้าอืม เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะมีคนให้ข้อมูลเรื่องมูลนิธิกันจอมพลังมาเยอะพอสมควร โอเค จ้า เอามาเอาเรื่องกันจอมพลังกันก่อนนะจ๊ะคุณเพื่อนฉันต้องเขียนมาเยอะมากเลยอ่ะ อ่านไม่ทัน แหมไปถึงตอนนี้เขียนมานะที่เมื่อก่อนไม่เห็นเขียนเลย <laughs> คือ คือวันนี้เนี่ยนะคะสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาก็ไปมองที่มูลนิธิกันจอมพลังต้องช่วยสู้ นะคะเรื่องความสัมพันธ์กับคุณธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งมันก็ไม่น่าจะแปลกใจเนอะเพราะเขาก็เห็นภาพเขาคู่กันตลอดเวลาซึ่งอันนี้มันปูดขึ้นมาจากคุณนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความสิทธิมนุษยชนน่ะนะคะซึ่งอันนี้มันก็น่าจะมาเกิดมาจากกรณีที่คุณกันเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสคุณมาริกาแหละมันก็น่าจะมาจาก
อืม
แรงกระเพื่อมจากเรื่องกรณีคุณอังคณาคุณสุนัยผาสุกแหละ
อืม คือเอาแบบนี้เลยภาพใหญ่เลยนะคือถ้าเมื่อวานใครเห็นที่รัชนกโพสต์เนี่ยจะเข้าใจว่านี่คือแคมเปญเลือกตั้งของพรรคส้มเลย
อ่า เหรอ
ที่บอกว่า มีส้มไม่มีเทา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยก็เพื่ออันนี้เพื่อการนี้เลยเพื่อการที่จะชูว่าพรรคส้มเนี่ยจะมาปราบพวกสีเทา
กูไม่ได้ร้อยสี่สิบ
อ่านะมีส้มไม่มีเทา อ่าเห็นไหมคือการจอมพลังเนี่ยมันเป็นเป้าใหญ่
อืม
นะอันนี้ก็ช่วยไม่ได้เพราะการเองเขาก็มีมีประเด็นให้เป็นช่องโหว่อยู่อันนี้ว่ากันตามตรงใช่ไหมด้วยวันรัชนกเนี่ยก็ไปจี้จี้จี้ไปจุด
อืม อืม
connection ระหว่างกันกับธรรมนัสเพราะทนายนี่มาทนายไหนทนายสิทธิมนุษยชนเวลาอ่านข่าวพวกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยใครเป็นทนาย
อืม อืม
ทนายความสิทธิมนุษยชน อ่านะ
อืมเขาพูดเดียวกัน
เออเขาพูดเดียวกันแต่เอาแล้วก็อย่างที่ทนายเขาบอกเขาก็ยกข้อกฎหมายมานั่นแหละแต่นี่คือการขยายผลให้เห็นภาพชัดๆนะว่านี่ไง
อืมอืม
ข้อสามสิบเก้ามูลนิธิเลิกแล้วปุ๊บจากนี่ไปอยู่ที่นี่อยู่กับธรรมนัสทีนี้พออยู่กับธรรมนัสปุ๊บคนที่บอกอ้าวโอ้ตอนช่วยนี่ฉันช่วยเพราะคุณกันนะเออฉันถ้ารู้ว่า
ฉันไม่ได้เออ
ฮับรู้อะไรกับธรรมนัสฉันไม่ไปด้วยนะตอนนี้ก็จะมากันเป็นพวนเลยไหมเต้เตอร์นะวงนวัดอะไร
ซึ่งเราไม่ได้เคยเชื่อเต้กันนะวะ
เออนะ <laughs> คือจะเห็นภาพไปตอนนี้คือกันเนี่ยตอนนี้โดนมรสุมกระหน่ำ
เออ
นะพายุรักโหมกระหน่ำแล้วเออกระแทกซ้ำดวงฤทัยเลย
เออ เออซึ่ง
<laughs>
นวัดเองกับพี่เต้เองก็ชอบแบบเนี้ยชอบแบบเนี้ย
เออเออ
เออฟังเรื่องฟังเรื่องพี่กันจอมพลังแล้วทีนี้อย่างนี้ท่านผู้ชมฮะคือไอ้ข้อบังคับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันมันเริ่มต้นจากว่าอ้าวพี่กันไม่ได้เป็นประธานมูลนิธิหรอกเลย
อ่าใช่
อ่า พี่กันเป็นที่ปรึกษาหรอกเลย สองเอาไอ้ข้อสามสิบเก้าบอกถ้ามูลนิธิต้องเลิกล้มไปเนี่ยทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นกรรมสิทธิ์ มูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยตั้งเมื่อห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ในการตรวจสอบข้อมูลการจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าพบว่ามูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเมื่อหกธันวาคมห้าห้า แล้วคุณธรรมนัสเป็นผู้ยื่นคำขอจดทะเบียนจัดตั้งมูลนิธิที่พะเยา
อืม
ในวาระเริ่มต้นเนี่ยคุณธรรมนัสเป็นประธานกรรมการร้อยตำรวจเอกณรงค์เขื่อนวังเป็นรองกัญญลักษณ์การเหมาเป็นกรรมการเหรัญญิกอาทิตย์ศรีชัยเป็นกรรมการเลขานุการ หนึ่งในวัตถุประสงค์การจัดตั้งบอกชัดเจนว่าไม่ดำเนินการอะไรที่เกี่ยวกับการเมือง นายทะเบียนมูลนิธิจังหวัดพะเยาก็อนุญาตให้จัดตั้งเมื่อ ยี่สิบสอง ตุลาปี ห้าห้า ทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลคือของกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยห้ากุมภาพันธ์หกแปด แต่ของคุณธรรมนัสเนี่ยห้าห้า
ห้าห้าอ่า
อีกสิบปีอ่ะห่างกันสิบปี นะห่างกันสิบปีอันนี้อันนี้รายละเอียดของสองมูลนิธินะคะ เราก็มันใน